สวัสดีครับ ผมปันนะครับ ผมจาก ดีออกรุงเทพนะครับ ปัจจุบันเป็นเจ้าของเพจอสังหาริมทรัพย์ชื่อปันพล็อปนะครับ ตั้งแต่เด็กผมเป็นคนที่อยู่คนเดียวเก่งมาก ผมใช้ชีวิตคนเดียวในหลาย ๆ เหตุการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการไปเรียนพิเศษคนเดียว อ่านหนังสือคนเดียว กลับบ้านคนเดียว ไปเที่ยวต่างประเทศคนเดียว แม้กระทั่งปั่นเรือเป็ดคนเดียว ก็ยังเคยทำมาแล้วนะครับ เรื่องการดูหนังคนเดียวนี่ปกติมากเลย จริง ๆ ใจผมเป็นคนที่โหยหา แล้วก็อยากจะมีเพื่อนหลาย ๆ ครั้ง ผมยอมที่จะเสียสละหรือ ยอมที่จะหัวเราะกับมุกตลกที่จริง ๆ อาจจะไม่ได้ตลกเลย นะครับ บางครั้งก็เป็นมุกตลกเสียดสีด้วย เพื่อที่ว่าจะได้รับการยอมรับในหมู่เพื่อน นิสัยเนี้ยมันก็ติดมาจนถึงตอนทำงานเลย ก็คือเราเป็นคนที่ ยอมเสียเปรียบในหลาย ๆ สถานการณ์ เพื่อให้เราได้รับการยอมรับจากลูกค้าจากเพื่อนร่วมงานของเรา เบื้องต้นนะครับ มันก็ดูเหมือนจะพอไปได้ เหมือนไม่ได้มีอะไรที่ จะเสียหายมากมาย แต่ว่าข้างในครับ มันรู้สึกว่า มันเหนื่อยล้า แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันเกิดแต่กับเรานะ แล้วก็พยายามสร้างชีวิตเพื่อที่ว่าวันหนึ่งเราจะได้เป็นที่ยอมรับในวงเพื่อนๆครับ ก็พูดตรงๆก็คือว่าอยากรวย อยากรวยเร็ว อยากมีรายได้เยอะๆ แล้วเราก็พาตัวเองเข้าไปอยู่ในจุดที่ใกล้เคียงกับคำว่ามั่งมี จนมันเกิดเหตุการณ์ บางอย่างขึ้นนะครับ แล้วเราก็ ต้องสูญเสีย เงินตรงนั้นไป แต่ว่า หลังจากความสูญเสียตรงนั้นนะครับ มันก็ทำให้ผมได้พบเจอกับสิ่งใหม่ ๆ แม้ว่าตอนแรกอะครับ มันจะ รู้สึกอายมาก แล้วก็ไม่อยากเจอหน้าใครเลย รู้สึกว่า แค่เราอยู่ไปวันๆมันก็ยากแล้ว มีโอกาสได้เข้ามา รู้จัก กับพี่น้อง The All Christian Church แล้วก็รู้สึกว่า ได้ใช้เวลาร่วมกันในหลาย ๆ กิจกรรม จน เราได้รับความอบอุ่นได้รับกำลัง แล้วก็ได้ลองเปิดใจเข้ามาดูการนมัสการ ได้ลอง เปิดใจ ฟังในส่วนของคำเทศนา ลองเปิดใจอธิษฐาน จนสุดท้ายก็รับพระเจ้าเข้ามาอยู่ในชีวิต และสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลง พระเจ้าให้กำลังให้ผมได้ ตัดสินใจต่อสู้ใหม่อีกครั้ง พระเจ้าไถ่ผมออกจาก ความเศร้าหมอง ความเครียด ความกังวลต่างๆ ทำให้ผม ได้กลับมายืนได้อีกครั้ง และที่สำคัญก็คือตอนเนี้ย มันใช้ชีวิตโดย มีความรักและมีสันติสุขเป็นที่ตั้ง เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่ผมเคยรู้สึกว่าผมขาดในเรื่องของการยอมรับ ในเรื่องของการที่เราต้องสละบางอย่าง ไอ้ความเจ็บลึกๆในใจมันหาย ไป และตอนนี้ผมก็รู้สึกว่าผมมีที่มีทางของตัวเองแล้วผมมีความสุขมากกับการมาโบสถ์มาแคร์เพราะว่า สังคมตัวเนี้ยผมก็พูดได้เลยว่าเป็นเพื่อนที่ ให้ความสบายใจเป็นพื้นที่ปลอดภัยแล้วก็เสริมกำลังกันใน หลายๆมิติทั้งในเรื่องของชีวิตประจำวันแล้วก็เสริมกำลังใจในเรื่องของความเชื่อก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการไถ่ชีวิตผมออกมาและนำผมไปสู่ ดินแดน ที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ให้ขอบคุณครับ